สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Shining Star Oracle นะคะ วันนี้ก็จะกลับมาพบกับคลิป เรื่องราวดีๆของคุณในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ นี้สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ โอเค ก่อนอื่นเลย ขออนุญาตจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนชาววันอาทิตย์ ขอให้ได้เปิดจิตเปิดใจเปิดพลังงานให้ลูกได้สามารถอ่านไพ่อย่างจริงใจสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาเพื่อสร้างพลังงานบวกเป็นพลังใจให้กับเพื่อนๆที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ขอบคุณค่ะ โอเค เราจะมาดูกันนะคะว่าเรื่องราวดีๆของคนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนมกราคมจะมีเรื่องอะไรนะคะที่น่าสนใจแล้วก็ทำให้เราชื่นใจในเดือนมกราคมนี้นะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนในการสับไพ่และเลือกไพ่แทนเพื่อนๆชาววันอาทิตย์นะคะ อืม โอเค ค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดอีกสำหรับนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาอ่านด้วยกันสำหรับไพ่ทาโร่ อันนี้เขาอยากออกมาให้เขาออกมานะคะ โอเค อ๋ออ๋อ อันนี้เยอะไปขอโทษทีค่ะ โอเค โอเค ใบแรกที่เพื่อนๆได้นะคะ ก็คือไพ่ Four of Swords ก็คือสี่ดาบนะคะ เพื่อนๆอยู่ในสภาวะ อ่า หยุดนิ่งอะค่ะ คล้ายๆกับว่า เป็นภาวะที่แบบกลับมาอยู่กับตัวเอง คือก่อนหน้านี้อะค่ะ อาจจะมีสถานการณ์ที่วุ่นวาย แล้วก็ค่อนข้างจะเห็นความ ความขัดแย้งหรือความไม่ลงตัวมากอยู่พอสมควร แต่ตอนนี้ค่ะ จิตใจของเพื่อนๆนะคะ ค่อนข้างอยู่กับตัวเองและอยู่กับตัวเองมากขึ้น ที่จะแบบหันกลับมาอยู่กับตัวเอง พอหันกลับมาอยู่กับตัวเองอะค่ะ เพื่อนๆก็ได้พบว่าจริงๆแล้วอะค่ะ อันนี้คือไพ่ The Sun นะคะ สำหรับนี้น่ารักมากเลย โอเค ก็ได้พบว่าจริงๆแล้วอะค่ะ ความสว่างไสวทุกอย่างอยู่ที่ตัวเพื่อนๆ เริ่มต้นที่ตัวเพื่อนๆเองนะคะ พอเราได้พบแบบนี้แล้วก็คือ เราจะได้รู้ว่าชีวิตของเราอะดีขึ้นได้ แค่เรามีสติแล้วเราก็คิดไตร่ตรองกับปัญหาที่เราเจอค่ะ ตอนที่เราเผชิญหน้ากับปัญหา เราจะรู้สึกว่าอันนี้ก็วุ่นวาย อันนั้นก็วุ่นวาย เพราะว่าเราเห็นไพ่ไม้เท้าและไพ่ความขัดแย้งขึ้นนะคะ สำหรับที่ผ่านมา แล้วเดี๋ยวเราจะมาโฟกัสกันว่าเรื่องดีๆที่จะเกิดในเดือนมกราคมอะค่ะ มีแน่นอน เพราะว่าไพ่ The Sun ขึ้นมาแล้ว และเราไม่ได้เห็นแค่ The Sun นะคะ เราเห็นไพ่ The World ด้วย โอเคค่ะ แล้วก็ Ace of Wands ก็คือเพื่อนๆนะคะ ผ่านจากความวุ่นวายนั้นไปแล้วนะคะ แล้วก็ได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ เดือนนี้จะมีสิ่งใหม่ๆที่น่าสนุก น่าชื่นใจ แล้วก็ความสำเร็จนะคะ เกิดขึ้นแน่นอน ก็คือเป็นไพ่ The Sun แล้วก็ไพ่หนึ่งไม้เท้า แล้วก็ไพ่ The World นะคะ ก็คือความสุขสมบูรณ์ ความสุขสมหวัง จากการที่เพื่อนๆนะคะ เริ่มต้นจากตัวเอง อยู่กับจิตใจตัวเอง แล้วก็อยู่กับตัวเองค่อนข้างมากพอค่ะ จนได้เห็นว่า อ๋อ จริงๆแล้วอ่ะ สิ่งที่เราคิดว่ามันเหมือนไม่มีทางออกอ่ะ สุดท้ายมันมีนะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ก็คือที่เราบอกค่ะ Eight of Wands ก็คือสำหรับเนี้ยค่ะ เขาจะแทนด้วยลูกธนูเนาะ เพื่อนๆเนี่ยที่ผ่านมา ที่ผ่านมาอาจจะสักระยะประมาณ สาม เดือนนะคะ มีการต่อสู้พิสูจน์ตัวเอง ฝ่าฟันกับทั้งคำพูดคนนะคะ แล้วก็ความขัดแย้ง เพราะว่า Five of Wands ก็คือในรูปอะค่ะ ก็จะเห็นเนาะว่าเป็นคนทะเลาะกันแน่นอนค่ะ เราอะบาดเจ็บมาจากการได้รับการต่อต้าน การไม่ลงรอย ความคิดเห็นไม่ตรงกัน ณ ท้ายที่สุดแล้วค่ะ เพื่อนๆเลือกที่จะสงบนิ่งเนาะ จึงได้ผ่านสถานการณ์นั้นมาได้ น่าชื่นชมมากเลยค่ะ เพราะว่าการไม่ไปต่อล้อต่อเถียงนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆนะคะ เป็นมี The Hermit นะคะ แล้วก็เลยแบบเป็นคนที่จิตใจอะค่ะ เป็นคนจิตใจดี ไม่ชอบทะเลาะ ไม่ชอบความขัดแย้งในทุกรูปแบบ จึงเลือกที่จะถอยกลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วก็ประเมินสถานการณ์ แล้วก็มันกลับกลายเป็นสถานการณ์ที่พลิกขึ้นมาดีขึ้นมากเลยนะคะ ก็คือเป็นไพ่ The Sun กับ The World เลย มาคู่กัน แสดงว่าเพื่อนเดือนมกราเนี้ยเพื่อนๆจะมีความสุขมากกว่าช่วงที่ผ่านมา เรื่องดีๆของเพื่อนๆก็คือสภาวะอารมณ์ดีขึ้น สถานการณ์รอบข้างดีขึ้น สิ่งแวดล้อมคนรอบข้างดีกับเพื่อนๆมากขึ้น และอื่นใดก็คือไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ เหรียญเดียวแต่ใหญ่โตมากก็คือมีโชคทางด้านการเงินนะคะ การเงินของเพื่อนๆจะดี แล้วก็ไพ่ใบนี้ก็คือเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เพื่อนๆนะคะ ได้ balance ทั้งเรื่องทรัพย์สินเงินทอง เรื่องการเงินก็ดีนะคะ แล้วก็ได้ balance ความรู้สึกที่ผ่านมาค่ะ อาจจะมีความรู้สึกสับสน อึดอัด วุ่นวาย ทั้งที่เราจะต้องมาอธิบายตัวเองให้คนอื่นเข้าใจเรา หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ ที่คนอื่นเข้าใจไม่เหมือนเรา แต่เดือนนี้ค่ะ เรื่องดีๆของเพื่อนๆก็คือ เพื่อนๆ balance มันได้แล้วนะคะ จัดการกับปัญหานั้นได้ โอเค ความภาวะของความที่อันนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นเรื่องที่ผ่านมา ก็คือเราจะรู้สึกเลยว่าทำไมกัน ทำไมใครๆถึงแบบไม่เข้าใจเรานะคะ ทั้งต่อต้าน ทั้งแบบซุบซิบนินทา หรือทำให้เรารู้สึกเหนื่อย แต่เพื่อนๆนะคะ ก็ผ่านมันมาได้แล้วนะคะ ผ่านมันมาได้ด้วยความที่ อ่า The Four of Swords อะค่ะ ก็คือสงบนิ่ง ปัญหายังอยู่ที่เดิมเลย แต่เพื่อนๆเลือกที่จะกลับเข้ามาอยู่กับตัวตนภายใน อยู่กับจิตใจของตัวเองว่า แท้ที่จริงแล้วอะ เราจำเป็นจะต้องไปอธิบายให้เขาเข้าใจเราทุกอย่างไหม ซึ่งไม่จำเป็น ความเป็นไพ่ใบนี้ค่ะ จริงๆแล้วคือ The Hermit ใช่ไหมคะ ถ้าตามสำรับ Rider Waite ก็จะเป็นนักบวชเนาะ แต่เพื่อนๆนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจที่มีสมาธิ และไม่คิดร้ายต่อใครทั้งนั้น เพื่อนๆจึงไม่ผูกใจเจ็บหรือพยาบาทอะไรกับใครเลย เพียงแต่คิดแค่ว่าน้อยใจแหละ ทำไมต้องมาต่อต้าน ทำไมถึงไม่เข้าใจในสิ่งที่เราพยายามจะทำให้ดี แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะเพื่อนๆ มันพิสูจน์ได้แล้วนะคะว่าเพื่อนๆเป็น เป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะ Ace of Wands เนี่ยก็คือเป็นคนที่มุ่งมั่น เริ่มต้นแล้วก็มีเจตนาที่ดี เจตนาที่ดีของเพื่อนๆนะคะ ก็ตอบสนองเพื่อนๆด้วยไพ่ The Sun และ The World นะคะ เดือนมกราคมจึงเป็นเดือนที่เพื่อนๆจะมีความสุขมากขึ้นแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าไพ่ใบชาจะขยายสถานการณ์เรื่องราวดีๆของเพื่อนๆในเดือนมกราคม มีเรื่องอะไรที่เราจะต้องอะรับรู้และได้รู้นะคะว่าสถานการณ์อะไรที่เรารู้สึก อึดอัดขัดใจอยู่นี้จะเริ่มดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะหยิบให้ห้าใบนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะดูกันนะคะว่าไพ่ใบชา มีอะไรจะบอกกับเพื่อนๆเพิ่มเติมนะคะ โอเค Bird Flying New is on the way แน่นอนค่ะ เรื่องดีๆกำลังเข้ามาแล้ว มาดูกันซิว่าเขาจะขยายว่าเป็นข่าวอะไร Vulture Depression Anxiety Worry that someone is against you โอเคค่ะ สิ่งนี้นะคะ เพื่อนๆอ่ะ มีความกังวลอยู่แล้วว่าทำไมเราถึงถูกขัดขวาง ถูกต่อต้าน ถูกมองแบบเป็นคนตรงข้ามอยู่เสมอนะคะ อันเนี้ยเป็นความรู้สึกค้างคาอยู่ในใจแหละว่าทำไมนะ เจตนาที่เราทำสิ่งที่เราทำอะค่ะ ทำไมเขาถึงไม่เห็น แต่มันเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน Cloud temporary problem ปัญหานี้ค่ะ เป็นแค่ปัญหาชั่วคราวนะคะ มันกำลังจะผ่านไปแล้วด้วยความสงบนิ่งของเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆน่ะใช้ใจนะคะ แล้วก็ทำความสงบ ก็คือนิ่งสงบสยบทุกอย่างนะคะ ก็คือเฉยวางเฉย สิ่งนั้นนะคะทำให้เพื่อนๆชนะอย่างแท้จริง แล้วปัญหาที่เพื่อนๆเจออยู่อะค่ะ มันเป็นแค่เรื่องราว แค่ชั่วครั้งชั่วคราวที่เพื่อนๆได้เจอนะคะ Broken wishbone which will not be granted โอเค ความปรารถนาบางอย่างอะค่ะ ที่เพื่อนๆขออะเช่น การขอให้เขาเข้าใจเราอะขอให้เขายอมรับเราอะค่ะ มันอาจจะยังไม่ใช่ มันอาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้เนอะ แต่เราแค่รู้สึกว่าเราไม่ต้องขอให้ใครยอมรับเราอะค่ะ เพราะเราทำในสิ่งที่ดี เพื่อนๆมีเจตนาที่ดี ความตั้งใจที่ดี เขามองไม่เห็น มันเป็นปัญหาของเขานะคะ แต่สิ่งที่เราทำอะเรามั่นใจว่าเราทำดีอะค่ะ เราไม่ต้องรอว่าเขาจะชื่นชมเราไหมนะคะ Squeezer disappointment with some affair เนี่ยค่ะ เพื่อนๆอ่ะ ผูกใจแล้วก็มีความแบบกังวลมากๆว่าคนอื่นอ่ะ เขาตัดสินเราแบบนี้ อืม เขาตัดสินเราแบบนี้ เขาไม่เห็นคุณค่ากับสิ่งที่เราทำ คือตอนนี้เพื่อนๆอ่ะ รู้สึกเสียใจ ลึกๆอ่ะ รู้สึกเสียใจ แต่มันคือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว ถูกต้องไหมคะ เกิดขึ้นแล้วเราจะไม่ย้อนกลับไปแก้อดีตเนาะ แต่สิ่งที่เราอยากให้เพื่อนๆโฟกัสอะค่ะ เพื่อนๆมีสิ่งที่ดีมากกว่าไม่ดีนะคะ เดือนมกราคมนี้เพื่อนๆก็จะได้แบบพิสูจน์ตัวเองให้เห็นเลยว่าสิ่งที่เพื่อนๆทำอะมันมีคุณค่า ความสุขความสมหวังอะค่ะ รอเพื่อนๆอยู่ข่าวดีนี้ ข่าวที่กำลังมาเนี่ยค่ะ ก็คือความสุขความสมหวังของเพื่อนๆนะคะ เพราะฉะนั้นเอาใจออกจากคนอื่น เอาใจวางไว้ที่ตัวเอง อย่าให้คนอื่นมาตัดสินในสิ่งที่เราทำนะคะ เรารู้ว่าเจตนาของเราอ่ะ เป็นเจตนาที่ดี เราตั้งใจทำในสิ่งที่ดี อย่าปล่อยให้ใครมาตัดสินเรานะคะ อย่าปล่อยให้ความคิดลบของเขาอ่ะ มาทำให้กำลังใจของเราอ่ะ ถดถอยลงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าไพ่นางฟ้าจะมีข้อความจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาบอกเพื่อนๆว่ายังไงบ้าง จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะอยากให้กำลังใจยังไงกับเพื่อนๆบ้างเนาะ ตอนนี้สถานการณ์ในเดือนมกราค่ะ มันดีมากกว่าไม่ดีนะ ที่เราเห็นมีความสุขมีความสมหวัง สิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวังก็จะได้รับสิ่งดีๆกลับมานะคะ เพียงแต่เพื่อนๆอ่ะ ก็คือแบบเป็นคนดีแหละ เออ แคร์คนรอบข้างเยอะไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดสองใบนะคะว่า อ่า ไพ่นางฟ้าจะมีข้อความจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆเคารพนับถือมาฝากบอกอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟัง ขอหยิบสองใบนะคะ โอเค เดี๋ยวขอดูใบนี้ก่อนนะคะ Titania Flight You have had problem in the past, but to move on, you must both forgive and forget. Learning from mistake will enrich your life. นี่นะคะ สิ่งที่เพื่อนๆเจอค่ะ มันเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาในอดีตนะคะ ลืมมันไป ให้อภัยกับทุกคนที่เขาไม่เข้าใจเรา เขาคิดยังไงกับเราก็แล้วแต่ ให้อภัยเขาและให้อภัยตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะคิดว่าเรายังดีไม่พอหรืออะไรก็แล้วแต่ อยากให้เพื่อนๆนะคะ วางเรื่องนั้นลง แล้วชีวิตของเพื่อนๆนะคะ ก็จะอยู่ในจุดที่ balance ขึ้นนะคะ แล้วก็มีความสุขได้มากขึ้น ความสุขอะรออยู่ตรงหน้าเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าจะคว้ามันหรือเปล่า โอเค อีกใบละคะ Rainbow Spirit When you feel anxious you can ask for help from the energy source that around you โอเค เพื่อนๆนะคะ มีพลังงานดีๆอยู่รอบตัวนะคะ แต่เพื่อนๆมักจะไปมองเห็นแต่พลังงานลบ หรือการโต้แย้ง การโต้เถียง การขัดใจ การไม่ลงรอยกัน แต่เพื่อนๆน่ะลืมมองไปนะคะ ว่าเพื่อนๆมีพลังบวกที่พร้อมจะให้เพื่อนๆอยู่เสมอ ให้โฟกัสค่ะ ความสุขของเราเลือกในสิ่งที่เราจะโฟกัส ถ้าเรามองไปที่คนที่เขารักเราอะค่ะ อืม ท้ายที่สุดถ้านึกอะไรไม่ออกนะคะ เดินไปส่องกระจก แล้วก็มองไปในกระจกเลยค่ะ คนในกระจกนั่นแหละรักเรามากที่สุด เราลืมรักเขาหรือเปล่าคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าไพ่ Light Activate อะค่ะ ก็จะมีข้อความจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกอะไรอีก เดี๋ยวเราจะเปิดให้นะคะ อันนี้เราจะเปิดให้สองใบเหมือนกัน โอเค โอเค ใบแรกนะคะ Hall of Amenti Initiation โอเค ความวิตกกังวล ความกลัว ความหงุดหงิด เพื่อนๆต้องกำจัดมันออกไปนะคะ ตอนนี้สิ่งที่เพื่อนๆเป็นก็คือแคร์คนรอบข้าง อาจจะอยู่ในสังคมการทำงานที่ เออ คนน่ะเป็นเรื่องใหญ่ อันนี้ค่ะ ก็คือต้องละวางจริงๆนะคะ แนะนำเลย เขาให้ละวางนะคะ ความวิตกกังวลนี้ แล้วก็ Memory of Atlantis นะคะ ก็คือการฝึกฝนเพื่อที่จะมีพลังใจที่แข็งแกร่งกว่านี้ เพื่อนๆจะได้ไม่ไม่เอ็นเอียงไปตามเสียงหรือพลังงานลบๆอะค่ะ ที่เข้ามาบ่อนทำลายเรา จุดตั้งต้นของตัวเพื่อนๆนะคะ เป็นคนที่มีพลังงานที่ดี พร้อมที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับทุกคนรอบข้างเลย แต่พอเราให้สิ่งดีๆไปแล้วถูกปฏิเสธอะค่ะ เพื่อนๆก็แอบเสียใจนะ จุดนี้ก็คือจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ อยากจะบอกเพื่อนๆว่าสงบจิตสงบใจ ตั้งต้นที่จิตใจตัวเอง ถ้าเราให้ในสิ่งที่ดีจงมั่นใจว่าสิ่งนั้นมันดี เขาจะรับหรือไม่รับนั่นคือสุดแท้แต่เขา เขาพูดไม่ดี เขาคิดไม่ดี คนที่ได้คือเขานะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าไพ่ ไพ่ความปรารถนา อยากจะบอกข้อความอะไรกับเพื่อนๆ หรือมี affirmation ที่อยากให้เพื่อนๆนะคะนำไว้เตือนจิตใจหรือว่าสั่งจิตนะคะ affirmation ก็คือ เอ่อ wording หรือคำพูดสั่งจิตอะค่ะ เพื่อที่เราจะบอกกับจิตใจของเราให้เข้มแข็งในวันที่เราอ่อนแอนะคะ เดี๋ยวเราจะหยิบให้หนึ่งใบนะคะว่าข้อความนั้นจะเป็นข้อความอะไร อ่า โอเค Shield of Crystal นะคะ I am loved and protected เพื่อนๆเป็นที่รักและได้รับการปกป้องคุ้มครองเสมอนะคะ บอกกับตัวเองในกระจกนะคะ ตอนเช้าว่าฉันเป็นที่รัก ฉันได้รับการปกป้องคุ้มครองเสมอ ฉันเป็นที่รัก ฉันได้รับการปกป้องคุ้มครองเสมอ ฉันเป็นที่รัก ฉันได้รับการปกป้องคุ้มครองเสมอ สั่งจิตตัวเองแบบนี้นะคะ เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้จิตใจของตัวเอง ไม่ต้องไปอ่อนไหวกับคำพูดลบๆของคนอื่น อืม เดี๋ยวเราจะเปิดไพ่ self-care ให้อีกใบนึงนะคะว่าไพ่ self-care มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆ ชาววันอาทิตย์นะคะ Beauty โอเค นี่นะคะ รูปภาพสวยมากเลย Today you are a creator of beauty. You are blessed with moment that let you know beyond a shadow of a doubt that all is well in the world. ค่ะ ไพ่ก็มาบอกว่าเพื่อนๆน่ะมีความงาม มีความสวยงาม และเปล่งประกายในตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าให้ใครมาลดทอนคุณค่าของเพื่อนๆลงไปได้ เราเป็นคนมีค่า เรารู้ตัวเอง และเพื่อนๆ เป็นที่รักของจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งที่เพื่อนๆทำเป็นสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นลงมือทำทำต่อไปค่ะ อย่าให้เสียงลบๆ มาลดทอนกำลังใจของเพื่อนๆนะคะ ให้กำลังใจมากๆเลย คนเกิดวันอาทิตย์ อย่าลืมนะคะ คุณมีทั้ง The Sun และ The World ในเดือนมกราคม สิ่งหนึ่งที่เราเน้นย้ำเสมอก็คือความสุขความสมหวังในเดือนมกราคมอยู่กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเปิดใจรับความสุข นะคะ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบการอ่านไพ่สร้างพลังบวกให้กำลังใจแบบนี้นะคะ ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อให้เพื่อนๆท่านอื่นนะคะ ได้เข้ามาเจอช่องของเรา ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ